ใน map Bluelock Rival ครับ
สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิว Otoya ใน map Blue Lock Rivals กันนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเราไปดูกันเลยครับ skill ที่หนึ่งนะครับคือการหายตัวก็คือเราต้องไม่มีบอลก่อนนะครับ นี่ฮะ
ที่หนึ่งอะวิ่งวิ่งอยู่วิ่งปุ๊บวิ่งวิ่งอยู่
ทำให้ดู
เอ้า
skill ที่สองนะครับก็คือการเลี้ยงหลบนะครับ เราต้องมีบอลนะครับ แล้วศัตรูก็ต้องอยู่ตรงหน้าแล้วครับ มันจะเป็นแบบนี้ นี่ครับ โอเคครับ แล้วมาเริ่มที่
อยู่นี่นะ
ulti กันเลยนะครับ
เว้ย
เท่โคตร มาฮะ skill ที่สี่ก็คือ ninja shot นะครับ เดี๋ยวไปตรงใกล้ๆโกก่อน
มาเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาบอลไป
ไม่ต้อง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  ถึงแล้ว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  มาครับ แล้วก็กดเลยครับ หามุมยิงก่อนนะครับ แล้วก็กดอ้าวต้องมีคนอยู่ด้านหน้า เอลเอลไปเป็น CM ดิ TM อะมา มาฮะ แล้วก็กดเลย
ยามุม
นี่ค่ะเลี้ยงหลบเลี้ยงหลบฮะหายไปไหนวะ
จุ๊บ
โอ้ย เกือบเท่แล้วอ่ะ มา ต่อไปก็จะเป็น combo นะครับส่งบอลมา
อัดเลยอัดเลยเริ่มสดไปเลย
นะครับ ต่อไปก็คือ combo นะครับ มา วิ่งเหมือนวิ่งวิ่งวิ่งมายังบอลเนี่ยวิ่งมายังบอลปึ๊บจุ๊บ
ครับ อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไหนแล้วล่ะเอ้า
เลยมาเลย มาเลยมาเลยมาเลย
วิ่ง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  วิ่งชึบ เอ้าเฮ้ย
เป็นไงครับ แล้วก็จบไปเท่านี้แล้วครับสำหรับ combo แค่นี้นะครับ บ๊ายบาย